อุ้ย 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 สังเกตอุ้มพี่น้องผม อุ้ย อุ้ย สังเกตอุ้ม โอ้ย ตำเข้าปาก อู้ ปาด ปาด เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นปลาหยัง อู้ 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 ต้องขออภัยพี่น้อง โอ้ย เปียกว่าโทรศัพท์ผู้ขา ครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินสู่คู่สู่คนนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง ช่องทางเพจ Facebook นะครับช่องอีสานสะออนครับพี่น้องผมบ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube ช่องจารย์วูอีสานสะออนครับพี่น้องผม มาเมื่อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดเผือกเบ็ดราวนะครับพี่น้องผม เป็น นี่ครับ เหยื่อที่เฮาใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับพี่น้องผม เป็นเหยื่อปลาเข็งน้อย ลูกปลาหมอนะครับตัวตัวรุ่นรุ่นโปมมือนะครับพี่น้องผม วิธีเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายๆนี่แหละครับเกี่ยวลังเอา นี่ครับ สำหรับวิธีการเกี่ยวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ตั้งใจนะครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องเบิ้งเบ็ดเบ็ดจานวูผูกผูกไว้ปลายไผ่นั่นนะครับพี่น้องผม เป็นเป็นเป็นเผือกเป็นเหล้านะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ปูน ปูนครับพี่น้องผม น้องเห็นบ่ มองนี้เฮาเฮาสิกาใส่นะครับพี่น้องผม กาใส่ผมผมกาใส่ช่องนี้หลังหนึ่ง ช่องนั้นหลังหนึ่งแล้วก็ช่องว่างพุ่นอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้องผม นี่ สำหรับเข้าเบ็ดที่ใส่ เป็นสาย พี อี เบอร์ห้านะครับพี่น้องผม สาย พี อี เบอร์ห้ากับ กับดวงเบ็ด ดวงเบ็ดนี่เป็นเป็นเบ็ดตราดาบเด้อพี่น้องผมเบ็ดตราดาบเบอร์สิบหกนะครับที่จานวูใส่เอาพี่น้องผม ขออนุญาตใส่มันเบิดนะครับได้เหยื่อมาสิบกว่าตัว ได้ ได้เหยื่อมาอยู่สิบกว่าตัวอยู่พี่น้องผม สิได้ใส่ประมาณ ประมาณสามสี่เผือกห้าเผือกที่ดอก เผือกละสี่ห้าหลังสามหลังสองหลังหลังหนึ่งไปนี่แหละพี่น้องผม <laughs> เป็นเผือกโย่งอุ้มนะครับพี่น้องผมรุ่นปะตองไก่น้ำกันนะครับพี่น้องมื้อเช้า เอ้า จังใดกะติดตามครับพี่น้องผมไป ขออนุญาตใส่ครับ เออ พี่น้องผม สังเกตสาย สังเกตสายที่จารย์วูใส่ไว้นะครับพี่น้องผม มันเป็นจมจมน้ำครับพี่น้องนั่น มันจมน้ำลงไปนั่นนะครับพี่น้องผม อุ้ยพี่น้อง แม่นแล้วละ บักของแท้แท้ๆละ ถือกิ้วหลังเลยวะ อุ้ยพุ่นพี่น้องผม เห็นบ่ อยู่ไกลๆบางไปอุ้มสี่ลงมาน้ำ อุ้ย สายเคียงอิงติ่งพี่น้องผม สายเคียงอิงติ่งเลย ลุ้นกันนะครับพี่น้องผมโอ้จมจม ปาดนี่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  ปาดปลายังวะ ปาด ปาด จมน้ำครับจมน้ำครับ จมน้ำพี่น้องผมจมน้ำ เกี่ยว อุ้ย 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 สังเกตอุ้มพี่น้องผม อุ้ยสังเกตอุ้ม อุ้ย โอ้ยต่ำเข้าป่าโอ้ ปาดปาด เบิ่งดูพี่น้องมันเป็นปลาหยัง นะสายโจมวืบวืบอยู่ อึ๊บ ที่เด็ดเลยครับเหยื่อปลาเข็งกับผม เอาใส่ขอดูตัวกันนะโชว์ตัว อุ้ยไอ้ข้าวครับอุ้ย กินเหยื่อปลาเข็งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอายา ไอ้ข้าวครับผม เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอตักในเถอะ อู้ อู้ ต้องขออภัยพี่น้อง อุ้ย เปียกว่าโทรศัพท์ผู้ขา โอ้ โอ้เรียบร้อยพี่น้องผมไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ข้าว ใส่โล่ ใส่โล่ครับผม เอาเปลี่ยนเตี่ยมอีกแล้วพี่น้องผม <laughs> โอ้ยเอาปลาเข็ง โอ้นึกว่าปลาตองกายอยู่ได้แทนปลาค้าว ตั้งใจว่าสิใส่ปลากายพี่น้องเอ้ยถือปลาค้าวสวยเอา เกี่ยว มานี่อีกหลังหนึ่งนะครับพุ่น เห็นว่า <laughs> ตายคอรอครับพี่น้องผมอุ้ย ปลากดครับปลากด ย บัดจานวูมันสิเบ็ดมันก็บ่ถืกตัวใส่แนวนี้ โอ้ยใส่สวยเลยครับพี่น้องผม กำหยะพุ่น โอ้ ตายคอรอครับ เอาถือว่าผ่านครับผม ได้มาแล้วสองเต็มนะครับพี่น้อง ปลาค้าวหนึ่งกับปลากดตัวหนึ่งนะครับ โอ้สวยงามครับรุ่นนี้ ชุบ ครับพี่น้องผม เรียบร้อยไปยำเบ็ดเหยื่อปลาอันเข็งมา ลูกปลาหมอครับผม นี่ ผลการผลงาน ปลากดตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ ไอ้ข้าว ปลาค้าวน้อยตัวหนึ่ง นี่ครับผม ปลาค้าวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ปลากดตัวหนึ่ง ถือว่าโอ้ คุ้มค่านะครับพี่น้องผม เหยื่อปลาหมอเหยื่อปลาเข็งหน่อยโห สิบสามตัว เหยื่อสิบสามตัว โอ้เจ๋วเลยนะครับพี่น้องผม นี่ก็ปากข้างปากเลย ปลดดวงเบ็ดออก โอ้ปลดยาก นี่ครับพี่น้อง ดวงเบ็ดที่จานวูใส่ เป็นเบ็ด ตาดาบเบอร์สิบหกนั่นแหละพี่น้องผม ที่ใส่แบบเดียวกันกับใส่เบ็ดเหล้าเบ็ดปลาหลาด ปลารุ่นนี้อยู่นะครับรุ่นโลสองโลนี่พอได้กินอยู่ นะครับ เอาพี่น้องมักคลิปนี้จังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จารย์วูเด้อพี่น้องผม อายุมันขวัญยืนครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนสำหรับคลิปนี้ ยุติไว้ซ้ำนี้ก่อน สวัสดีครับพี่น้องผม